สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเพียงกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ดีบาล่าคือทางออกของปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็มาริซิโอ โปเชตติโนในการหาตัวของอิดิสัน คาวานี่ต้องยอมรับว่าก่อนเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แฟนผีจำนวนไม่น้อยนะครับต่างคาดหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรอันเป็นที่รักของพวกเขาจะเดินเข้าตลาดอีกครั้งหนึ่งเพื่อซื้อนักเตะเข้ามาเสริมแกร่งแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขานะครับอาจต้องรอไปจนกว่าในช่วงซัมเมอร์สำหรับการซื้อขายแข้งใหม่ๆใดๆเข้ามาสู่ทีมข่าวลือต่างๆมากมายรอบตัวนะครับดอนนี่ ฟานเดอร์บิกว่าเจ้าตัวนั้นยังคงต้องการย้ายออกไปนะครับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสิ่งที่เข้าใจกันได้เพราะเขาเนี่ยแทบไม่รับโอกาสในการลงสนามเลย แม้ได้เปลี่ยนตัวของผู้จัดการทีมอย่างโซชานะครับมาเป็นรังนิกแล้วก็ตามทำให้ตลอดที่ผ่านมาเห็นว่าบรูโน่ เฟร์นันด์สต้องแบกรับความรับผิดชอบที่มากจนเกินไปจึงเป็นไปได้สูงมากที่ปีศาจแดงจะเสริมทัพด้วยนักเตะตัวสร้างสรรค์เกมเข้ามาหลังจบฤดูกาลนี้อีกหนึ่งเหตุผลที่เป็นการเสริมทัพเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับสำหรับปีศาจแดงในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเพราะว่าพอล ป็อกบามิดฟิลด์จอมปัญหาชาวฝรั่งเศสเป็นแข้งอีกหนึ่งรายนะครับที่คาดว่าจะย้ายออกไปจากโรงละครแห่งความฝันหลังจากที่จบฤดูกาลนี้ทำให้ยูไนเต็ดนะครับมีตัวเลือกน้อยลงไปสำหรับผู้เล่นในการสร้างสรรค์เกมในขณะเดียวกันครับผู้เล่นตัวรุกก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ขาดแคลนเช่นเดียวกันเพราะเอดิสัน คาวานี่นั้นค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับว่านี่คือฤดูกาลสุดท้ายของเขาภายใต้สีเสื้อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนอนาคตระยะยาวของอองโตนี่ มาร์ซิยาลครับก็ยังไม่มีความชัดเจนแต่อย่างใดซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังไปเล่นให้กับเซบีย่าทีมดังในลีกาสเปนแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้แต่เนื่องด้วยเพราะยังไม่รู้ว่าที่สุดแล้วนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับจะแต่งตั้งใครเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดสำหรับฤดูกาลหน้ามันจึงเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากกว่านักเตะแบบไหนกันแน่คือนักเตะที่พวกเขานั้นควรซื้อโดยเฉพาะในตลาดหน้าหนาวรอบนี้นะครับจริงอยู่ว่าแฟนเรดอาร์มี่เองนะครับต่างอยากจะเห็นทีมรักของพวกเขาเนี่ยซื้อนักเตะเข้ามาสู่ทีมเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขานั้นจะสามารถจบฤดูกาลนี้ได้อย่างแข็งแกร่งหรืออย่างน้อยนะครับจบในพื้นที่ท็อปโฟร์เพื่อสิทธิ์ในการลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าแต่ในแง่ของการทำธุรกิจครับมันไม่สมเหตุสมผลอย่างแน่นอนเพราะพวกเขาจะซื้อนักเตะในตลาดรอบนี้เพราะที่เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นสุดฤดูกาลแล้วและยังไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมใหม่จะเป็นใครอีกด้วยจริงอยู่ว่ามาริซิโอ โปเชตติโน่ครับคือหนึ่งในตัวเลือกที่ชัดเจนมากที่สุดและก็ถูกยกให้เป็นตัวเต็งสำหรับเก้าอี้นายใหญ่แห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ถูกเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องกับตำแหน่งกุนซือ ข่าวว่าทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ฝั่งสีแดงครับอยากได้โปเชตติโน่มาเป็นผู้จัดการทีมนั่นไม่ได้เพิ่งมามีตอนนี้แต่พวกเขานั้นอยากได้มานานแล้วตั้งแต่ปี 2018 ครับเมื่อครั้งที่นายใหญ่ชาวอาร์เจนตินเนี่ยกุมบังเหียนในถิ่นท็อตแนมสเปอร์สเตเดียมบังเอิญว่าตอนนั้นนะครับโอเลกนาโซชานั้นเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวต่อจากโจเซ่ มูรินโญ่เสือกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเมื่อเขาเนี่ยพาปีศาจแดงเก็บชัยชนะได้มากถึง 14 เกมจาก 19 นัดในพรีเมียร์ลีกทำให้บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีแผนว่าจะแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชตติโน่เป็นผู้จัดการทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเปลี่ยนใจมอบตำแหน่งดังกล่าวนี้ให้กับโซชาแทน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมโปเชตติโน่ครับยังไม่ได้ทำงานในเมืองแมนเชสเตอร์กับทัพปีศาจแดงทั้งที่มีข่าวเชื่อมโยงมานานแสนนานครับหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าโปเชตติโน่จะเป็นกุนซือคนต่อไปในตัวโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับไม่นานมีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นไม่ค่อยจะมีความสุขมากเท่าไหร่นักกับบทบาทของเขาในถิ่นปาร์คเดแพรงว่ากันว่าเขาเบื่อหน่ายกับการที่เอาใจนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์หลายคนในทีมโดยเฉพาะลิโอเนล เมสซี่ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเขาอีกทั้งเจ้าตัวนะครับไม่ได้มีอำนาจในการบริหารทีมมากเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นนะครับถ้าทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าไปเคาะประตูเรียกและเสนอตำแหน่งผู้จัดการทีมแห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดให้กับเขาเชื่อว่าเนี่ยเขาจะต้องยินดีและก็รับฟังข้อเสนอจากปีศาจแดงและถ้าเขาเนี่ยมาจริงๆแล้วก็ภารกิจแรกของเขากับแมนยูนั่นก็คือการหาตัวผู้เล่นที่สร้างสรรค์เกมให้กับทีมได้อย่างไรก็ดีนี่อาจจะเป็นข่าวดีสำหรับโปเชตติโน่ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้หาตัวเลือกดังกล่าวให้กับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ เปาโล ดีบาล่าครับสตาร์เจนไตรายนี้เกือบจะได้ย้ายมาค้าแข้งในโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2019 ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าดีบาล่านั้นโกรธหัวหมุนจากการที่เขารู้สึกได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากม้าลายยูเว่ทำให้มีข่าวว่าเจ้าตัวนั้นพร้อมที่จะย้ายออกจากเมืองตูรินแล้วในขณะที่เป็นที่เชื่อกันว่าดีบาล่านั้นคือนักเตะในแบบที่โปเชตติโน่อยากได้มากๆตอนที่เขาเข้ามาคุมสเปอร์เขาก็ได้แสดงออกชัดเจนว่าเขาอยากได้แข้งชาวเจนไตรายนี้ไปเล่นที่ลอนดอนเหนือแหล่งข่าวนั้นเนี่ยยังได้อ้างอิงอีกว่าโปเชตติโน่นะครับมองว่าดีบาล่านั้นคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับการแก้ปัญหาในการสร้างสรรค์เกมรุกของทีมและนั่นคือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องการอยู่ในเวลานี้พอดีสถานการณ์ของดีบาล่ากับทัพม้าลายยูเวนตุสครับนั้นดูแย่มากๆในตอนนี้หลังจากที่ดีบาล่านั้นได้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาไม่แฮปปี้กับสิ่งที่เขาถูกปฏิบัติอย่างไร้เกียรติสัญญาของดีบาล่าในถิ่นอาริอัสอารีนาครับกำลังจะสิ้นสุดลงไปหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งความเป็นจริงแล้วนะครับก่อนหน้านี้พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงสลับสัญญาฉบับใหม่ไปแล้วด้วยค่าเหนื่อยต่อปี 8.3 ล้านปอนด์แต่ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าม้าลายยูเวนตุสเนี่ยได้เลื่อนการต่อสัญญาฉบับดังกล่าวไปอย่างกระทันหันและคาดว่าจะมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจบหน้าหนาวในเดือนมกราคมนี้แต่คาดกันว่ายูเวนตุสนะครับนั้นจะเสนอค่าเหนื่อยให้กับดีบาล่าใหม่ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าตัวเลขก่อนหน้านี้ที่พวกเขากำลังตกลงกันไปที่ร้อยแล้วนั่นจึงทำให้เปาโล ดีบาล่านะครับโกรธจัดและพร้อมที่จะโบกมือลาสโมสรยักษ์ใหญ่ในเมืองตูรินแล้วซึ่งนั่นทำให้โอกาสความเป็นไปได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะได้ดีบาล่ามาร่วมทัพที่คาดว่าพวกเขาจะได้โปเชตติโน่มาเป็นนายใหญ่สำหรับฤดูกาลหน้านั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากทันทีครับ ข่าวต่อมาครับนักธุรกิจเคมีสนใจซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เซอร์จิม แรดคลิฟครับหนึ่งในผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในกรองอังกฤษเผยสนใจสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็อยากพาทีมปีศาจแดงกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง สปอร์ตเทนครับสื่อจากประเทศนอร์เวย์เปิดเผยว่าเซอร์จิมครับคือบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในกล่องอังกฤษให้ความสนใจในการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเขาเองมีทรัพย์สินส่วนตัวมากถึง 28.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยจากรายงานนะครับบอกว่า เซอร์จิมนั้นเนี่ยระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับใช้เงินจำนวนมหาศาลในการพัฒนาทีมหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับวางมือไปโดยเขาพูดถึงตระกูลเกลเซอร์ที่กำลังพาทีมปีศาจแดงนะครับเข้าสู่ยุคตกต่ำเรื่อยๆหลังจากที่ตระกูลเกลเซอร์นั้นเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรตั้งแต่ปี 2005 และก็มีหนี้สินเพิ่มพูนในยุคปัจจุบันนั้นขึ้นเรื่อยๆก่อนจะไม่เป็นที่ชื่นชอบอีกด้วยนะครับหลังจากที่แฟนบอลรวมตัวกันประท้วงหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับ ทั้งนี้นะครับเซอร์จิมเองเนี่ยยังกล่าวต่อว่าในตอนนี้ตนเองเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเข้าซื้อทีมทันทีและเขากล่าวว่าในอนาคตเขาพร้อมที่จะเข้าซื้อยูไนเต็ดถ้าหากมีอะไรลงตัวแล้วอย่างไรก็ตามครับเขาได้กล่าวปิดท้ายว่าถ้าผมซื้อสโมสรแห่งนี้ได้จริงๆกลุ่มทุนของผมจะเป็นพวกที่ใช้เหตุผลในการลงทุนด้วยเม็ดเงินเพื่อเกิดความคุ้มค่ามากที่สุดไม่อย่างนั้นนะครับผมก็คงไม่เหมือนเป็นอยู่ทุกวันนี้สำหรับเซอร์จิมแรดคลิฟครับได้รับเงินหลายพันล้านนะครับจากการก่อตั้งบริษัทเคมีภัณฑ์ในปี 1998 ซึ่งเขานะครับยังคงเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในสหราชอาณาจักรก่อนที่จะย้ายไปโมนาโกประเทศฝรั่งเศสในเดือนกันยายนปี 2020 และปัจจุบันนะครับเขามีความสนใจในธุรกิจกีฬาไม่ว่าจะเป็นการเล่นเรือปั่นจักรยานกรีฑารถแข่ง F1 รักบี้และเป็นเจ้าของปัจจุบันของโลซานสปอร์ตครับในประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็นีสในประเทศฝรั่งเศส ข่าวต่อมาครับเฟลนี่ชี้แมนยูนั้นต้องให้เวลากุนซือใหม่สร้างทีม มารุยานเฟลนี่ครับอดีตกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมดังจากพรีเมียร์ลีกออกมาแนะนำสโมสรเก่าว่าต้องให้เวลากับกุนซือคนใหม่ในการสร้างทีมเพื่อกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวครับว่าดาวเตะชาวเบลเยียนย้ายจากเอเวอร์ตันครับมาค้าแข้งในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี 2013 ครับในยุคของเดวิดมอยส์และก็มีส่วนช่วยให้ทีมนั้นคว้าแชมป์เอฟเอคัพลีกครับแล้วก็ยูฟ่ายูโรปาลีกก่อนตัดสินใจย้ายไปเล่นให้กับไซนิสซูเปอร์ลีกครับในปี 2019 เฟลลี่เนี่ยกล่าวถึงความรู้สึกในการค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ได้ออกแนะนำนะครับให้กับทีมเก่าของเขาอดทนแล้วก็ให้เวลากับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มีการแต่งตั้งในช่วงซัมเมอร์เพื่อสร้างทีมแข็งแกร่งและกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าการสร้างทีมนั้นต้องใช้เวลาครับลิเวอร์พูลยังให้เวลากับเจอร์เก้นคล็อปผมหวังว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเนี่ยจะแต่งตั้งเฮดโค้ชคนใหม่หลังจบฤดูกาลนี้และเขาจะอยู่กับเรา 5-6 ปีเป็นอย่างน้อยสำหรับผมแล้วนะครับสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือการที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้เราทำได้แค่อันดับที่ 2 ในยุคของโจเซ่ มูรินโญ่ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆเมื่อคุณเนี่ยลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นระยะเวลา 5 ปีคุณก็หวังอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสักครั้งผมก็เคยได้แชมป์บอลถ้วยและก็ยูโรปาลีกแต่มันไม่เหมือนกันครับการเป็นแชมป์ลีกมันคือความฝันซึ่งการที่จะไปอยู่จุดนั้นได้นะครับสโมสรนั้นจะต้องมีการสร้างทีมขึ้นมา ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ